เอาละครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเปิดกาชากันดีกว่า ซึ่งกาชาในวันนี้เนี่ยก็เป็น สามเท่านะครับ ก็นี่ครับ ultra rare นะครับ ultra rare ก็วันนี้เนี่ยมันเพิ่มโอกาสรับนะฮะ Ranger ใหม่ ซึ่งเราก็จะมาเปิดกันทั้งหมด ห้า ตัวกับอีกเอ่อ ห้าสิบ ruby นะครับ <laughs> หาที่ทำอีกแล้วนะครับ ก็นี่เป็นรหัสรองนะฮะ แน่นอนว่ารหัสรองนั้นเป็นรหัสที่หน่วยกล้าตายออกไปรบ <laughs> กับกาชานะฮะ <laughs> โอเคครับไปเลยครับ ไม่มีสูตรไม่อะไรเงี้ยปล่อยมันไป ขอให้เป็นตัวใหม่แปดดาวมาครบฮึบโอ้โหซีรีส์บาวนะฮะ คือจะบอกมันอ่อน โอ้โอ้ย <laughs> ขออีกที ไม่ภูมิใจเลย เอาใหม่ ปิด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 แหมรู้แล้วตัวอะไรทีนี้อึบอึบเอ้ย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 เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าใช่เฮ้ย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 ไปดาวอันต้าเฮ้ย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 นั่นไงกูว่าแล้วเฮ้ยยัดเก้โอ้ยเทปีโอ้ยโคนี่กูอยากได้อะเอ้ย เป็นตัวที่แบบอยากได้ในรหัสหลักอะโอ้โหยอุ้ยไม่ได้ตัวใหม่เอา แต่ดาตันนี่ก็ได้โอ้โหแหลมเลยอันต้าตัวที่สองสำหรับรหัสนี้ เฮ้ย เฮ้ย เอาเร็ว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 เฮ้ยแหลมอย่างงี้ตีไก่พร้อมเลยครับแลกพันสี่ออกได้ฮ่าฮ่าเสร็จกูแล้วมึงอืมแหลมเลยแลกพันสี่เองนอ นอเท่ฝุดๆไปเลย อยากได้มากนะครับในรหัสรหัสหลักหูย กูบอกเฮ้ยเฮ้ยทำไมขามันหายไปไหนเฮ้ยมันลอยได้เว้ยเฮ้ย ดูโอ้โหใช่เลยรองเท้านี้สีฟ้าโอ้โหใช่ เอาเลยครับก็กลับเอ้ย ไปละสมองสมองเออลืมนะฮะ ตำตัวตัวเองก่อน เอ้ยเลยปะวะ เออถูกแล้วแหละ <laughs> เป็นอันต้าตบสี่ครั้งนะครับ โอเคครับก็ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลากันก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม